ใส่น้ำมันพืช ทอดไข่ไม่ค่อยเป็น ดาวไข่ดาว โอ้เรียบร้อย พริกขี้หนูกระเทียมจีน ใช่พริกขี้หนูพริกมันหรือเปล่าวะ พวกผัดเผ็ดนะครับท่านผู้ชมให้กระทะร้อนซะก่อนนะครับถ้ากระทะไม่ร้อนมันจะไม่หอมนะครับยังไงก็ไม่อร่อยนะครับ ยังไงก็ไม่อร่อยแน่นอนนะครับต้องกระทะร้อนควันขึ้นแหละ แบบนี้เลย ใส่เลย พริกขี้หนูกระเทียมเกลือ จับเข้าไป ใส่เส้น ชอบไหมชอบไหม ซีอิ๊วดำนิดนึง ใส่จมูก ไปล้าง ซอสผัดใส่เลย ใส่กุ้งหน่อยเดี๋ยวไม่มีอะไรมาโชว์ ใส่กุ้งสัก3ตัว ไม่ต้องถามบ้านผม ถามว่าวันไหนไม่มีกุ้ง กุ้งมีทุกวัน เติมซีอิ๊วดำนิดนึง ก็ชิมรสตามชอบ ใส่ใบกะเพรานะจ๊ะ โอ้อร่อย อร่อยเกินคาด โอ้โหกระโดดท่านผู้ชม เทเลย พอเลย พอละปิดไฟปิดจัด เสร็จแล้วท่านผู้ชมสปาเกตตี้ขี้เมานะครับ ง่ายๆทำทานเอง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ